สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับปลิวกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับปลิวก็จะมาทำ reaction นะครับซึ่งเพลงเนี้ยก็เป็นเพลงที่โด่งดังเมื่อประมาณปลิวจำไม่ได้เหมือนกันละก็เพลงเนี้ยมันดังเอาเอาเป็นว่าสักพักใหญ่ละกันก็เพลงนี้ชื่อว่าชุดไอชุดโกโกวาแล้วก็ตอนแรกครับปลิวไม่ได้เปิดเจอใน YouTube หรอกมันขึ้นหน้าฟีดปลิวก็เลยลองเปิดดูแล้วที่สำคัญคือนักร้องน่ารักมากแล้วก็มีแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเพื่อนน่ะนักร้องอ่ะโคตรน่ารักเลยสองคนเนี้ยปลิวติดใจเพราะว่าน่ารักอีกอย่างหนึ่งก็ร้องเพลงเพราะมากก็เดี๋ยววันนี้ปลิวจะมาทำ reaction เป็นเพลงนี้ละกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเพลงหนึ่งก็อ่าเป็นของนี่แหละช่อง ONZONMUSIC นี่แหละก็ปลิวฟังอ่ะหลายรอบมากเพราะว่านักร้องน่ารักดีมาเดี๋ยวเราจะลองมาชมกันเลยดีกว่าว่าเขาจะมีความน่ารักแล้วก็มีเสียงที่ไพเราะขนาดไหนนะครับก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วครับยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปลิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปลิวนะครับมาเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอดีกว่าว่าเพลงนี้จะมีความไพเราะขนาดไหนนะครับเราไปติดตามชมคลิปกันเลยมานะครับมาเดี๋ยวเราจะมาชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าปลิวขออันนี้ก่อนเอานะมา ONZONMUSIC ตื้อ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 ให้ดูคนไหนน่ารักอะสองคนอะเนี่ยน่ารักมากใจละลาย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยาก็ใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
นี่ เสื้อส้มเนี่ยคือ double เลย double ในใจปลิวเลย เนี่ยปลิวชอบผู้ชายแบบน่ารักแบบเนี้ย ตัวเล กๆขาวๆผอมๆน่ารัก
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากวัดหรือที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชยมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
แล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา ดูดิตอนยิ้มอะโคตรน่ารักอะ น่ารักมากคือแบบใจละลายอะดูดิ ดูตอนยิ้มแบบ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
ถ้าปิวอยู่ตรงนั้นนะคือแบบ สลบไปเลยฮะ น่ารักดีนะน่ารักมา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ก ดูดิน้ำตาไหลเลย
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
ดูดิน้ำตาไหลเลยอะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวากิมิซึนินะ
ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวา
โกวาโกโกวา โกโกวาเนี่ย ฟังจนร้องเพลง
โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา
ที่เขา cover ได้หมด ทุก เกือบ
โกโกวา
เกือบทุกท่อน
โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
ดูดิน่ารักมาก โคตรใจละลายอ่ะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับปิวก็ได้มาให้ฟังแล้วก็เป็น reaction ปิวนะครับ ซึ่งเพลงนี้ ก็ดังเมื่อ สักพักนึงเนาะที่เขาตอนนั้นก็เป็นชุดโกโกวาที่เป็น เอ่อเป็นเป็นเกมแล้วก็เป็นหนังอะที่เขากำลังฮิตตอนนั้นก็คือปิวไปเปิดไม่ได้เปิดเจอหรอกก็คือมันขึ้นหน้าฟีดใน YouTube แล้วทีนี้คือ คนร้องน่ารักมากแล้วก็มีอีกสองเพลงสามเพลงนะก็เดี๋ยวถ้าใครติดใจนักร้องก็ติดใจนักร้องอย่างปิวแบบแบบแบบปิวนะเดี๋ยวปิวจะมาทำ reaction กันแล้วก็เดี๋ยวปิวจะมี คนเมื่อกี้ที่เป็นมือเขาเรียกว่ามืออะไรอะ ไม่ใช่มือแขนที่ อีกคนนึงอะที่เป็นผู้ชายเสียงคนนั้นก็คือเหมือนเสียงกูเต้ยเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันอีก เอ่อเป็นอีกเพลงหนึ่งละกันของนักร้องคนเมื่อกี้แต่คนเนี้ยคือปิวติดใจมากคือน่ารักมากคือแบบ พูดบอกพูดได้เต็มปากเลยอะคือแบบปิวชอบผู้ชายแบบนี้ไงน่ารัก ผอมๆสูงๆไม่ไม่ต้องขาวก็ได้แค่ผอมๆน่ารักประมาณนี้ก็คือ โคตรถูกใจปิวเลยอะก็สำหรับคลิปนี้นะครับปิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจปิวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ต้องคอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา